ตอนนี้เรามาชมรุ้งกินน้ำนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เป็นรุ้งกินน้ำที่สวยงามมากนะครับฝนตกตอนที่แดดออกนะครับ ก็เลยเกิดรุ้งกินน้ำที่สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนะครับรุ้งกินน้ำ